โลกมุสลิมอาจรวมตัวกันสร้างกองทัพแบบนาโต้ครับ นาโต้ก็คือพันธมิตรทางตะวันตก 32 ประเทศ ที่มีกฎว่าหากประเทศใดประเทศหนึ่งถูกโจมตี ประเทศที่เหลือต้องเข้ามาช่วยกันครับ และล่าสุดหลังจากที่อิสราเอลได้โจมตีกรุงโดฮาในกาตาร์ก็ได้สร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับกลุ่มประเทศอาหรับและมุสลิม เพราะกาตาร์เป็นประเทศที่มักจะวางตัวเป็นกลาง และทำหน้าที่เป็นผู้เจรจาในหลายเหตุการณ์ครับ จึงมีการจัดประชุมฉุกเฉินที่กรุงโดฮา และมีข้อเสนอว่าถ้าประเทศใดถูกโจมตี ประเทศมุสลิมทั้งหมดจะต้องช่วยกันเหมือนกับของนาโต้เลยครับ และถ้าการรวมตัวกันแบบนี้เกิดขึ้นจริง ก็จะครอบคลุมมากกว่า 50 ประเทศ ที่มีทหารร่วมกันนับล้านคน และที่สำคัญคือปากีสถาน ซึ่งเป็นประเทศมุสลิมที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ ล่าสุดก็เพิ่งลงนามข้อตกลงความมั่นคงกับซาอุดิอาระเบีย ที่ระบุว่าถ้าใครถูกโจมตี จะถือว่าเป็นการโจมตีทั้งสองประเทศครับ แต่ในความเป็นจริงโลกมุสลิมก็ยังไม่ได้สามัคคีกันขนาดนั้นครับ ทั้งอิหร่าน ซาอุ และตุรกี ต่างก็มีบทบาทของตัวเอง คำถามคือคราวนี้จะเป็นการพูดคุยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา หรือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของนาโต้เวอร์ชันมุสลิมจริง ๆ กันแน่ครับ